นี่คือสภาพล้อรถที่ถูกหมาฉี่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ทิ้งไว้นานมันเลยสภาพแบบถูกสีกัดกร่อนแล้วก็เป็นสนิมอะค่ะ ก็เห็นสภาพก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องไปทำแล้วนะคะ เห็นข้างหน้าตรงวงล้อใช่ไหมคะ ตรงกลางๆเนี่ยมันเป็นสนิมเยอะเลยค่ะ พอมาดูล้อหลังอะค่ะ มันก็เป็นสนิมเหมือนกัน ตอนแรกตกใจคิดว่าล้อหลังอะที่มันไม่มีรูตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ เห็นตรงกลางเนี่ย มันไม่มี มัน มันไม่มีแบบเหมือนเป็น เอ่อ จุกตรงกลาง มันหายไปเลย ตอนแรกนึกว่ามันกร่อนหายไปหมดเลย แต่จริงๆมันไม่ใช่ ล้อหน้ากับล้อหลังมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ล้อหลังมันจะไม่มีอยู่แล้วตรงกลาง แต่ล้อหน้ามันจะมี เนี่ยค่ะ ล้อหน้ามันจะมีตรงกลางจุกขึ้นมา ก็ อ่า เอาไปทำสีแล้วเขาก็ทีนี้ตรงที่เป็นเป็นสนิมเนี่ย เขา อ่า เซาะที่เป็นสนิมให้ แล้วเขาจะฉีด ฉีดพ่นสีกันสนิมให้ แต่พอฉีดเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนที่เราเบรก พอหลังจากใช้นะคะ พอหลังจากเสร็จเนี่ย เราเบรกมันจะสี มันจะกึกกึกนิดนึง เขาเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเป็นอยู่ไม่กี่วัน แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น อันนี้ค่ะ เอ่อ ฉีด ฉีดสีกันสนิมให้นะคะ ก็ฉีดให้ทุกล้อ อ่า ร้านที่ทำคือร้านเอกันยางอยู่บายพาสชลบุรี ราคาล้อละประมาณ ห้าร้อย บาท สี่ล้อนี่คือ สองพัน บาท เผอิญว่าถ้าเกิดทำจริงๆอ่ะ มันต้องใช้เวลาถอดล้อแล้วเขาเอาล้อ ล้อของเขาอะใส่ให้เราเป็นล้ออะไหล่ ทีนี้คือโชคดีว่าเขามีล้อเดิมของเขาอยู่แล้ว ที่เขาทำสีไว้ แล้วมันเป็นรุ่นเดียวกัน ก็เลย อ่ะ เอามาใส่ได้เลย ก็เลยโชคดีก็คือได้เลยเร็ว ทีนี้พอดีกระทะล้อ อ่ะ อ่ะ ไม่ใช่กระทะล้อ ไอ้ฝาครอบมันหายไป เขาก็เลยคิดราคาเพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย ก็ทำออกมาก็สวยอะ ใช้ได้อยู่ อันนี้สภาพที่ทำออกมาละ เปลี่ยนละ อ่า ดูแล้วก็เราได้ล้อใหม่เลย เลยค่ะ สวยมาก